ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเข็มครับ คุณเข็มเล่าว่า เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณแม่ผมเอง คุณแม่เล่าให้เข็มฟังว่า บรรพบุรุษของเข็มสืบเชื้อสายการเป็นผีฟ้ามากันแบบรุ่นต่อรุ่น เข็มขออธิบายเรื่องผีฟ้าให้ฟังแบบเบื้องต้นก่อนว่าผีฟ้าไม่ใช่ผีปอบแบบที่หลายคนเข้าใจ อันที่จริงแล้วผีฟ้าคือผู้ที่คอยรักษาคนเจ็บป่วยในสมัยก่อนที่การแพทย์ยังเข้าถึงได้ยาก จะเป็นการอัญเชิญผีฟ้ามาร่ายรำ แม้ต่อมาผู้คนจะสามารถเข้าถึงการรักษาทางการแพทย์ได้ง่ายขึ้น แต่ผีฟ้าก็ยังมีบทบาทเป็นผู้รักษาอาการเจ็บป่วยที่แพทย์แผนปัจจุบันหาสาเหตุไม่ได้ แม้ว่าวิธีการรักษาของผีฟ้าจะเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้เพราะเป็นเหมือนกับการใช้เวทมนต์คาถา แต่ผู้ป่วยหลายรายที่ได้รับการรักษาโดยผีฟ้าก็มักจะหายจากอาการเจ็บป่วย ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าผีฟ้าเป็นแพทย์ทางเลือกในสมัยอดีต นอกจากผู้ที่เป็นผีฟ้าจะมีหน้าที่รักษาคนเจ็บป่วยได้แล้ว ยังต้องดูแลรักษาขันผีฟ้าด้วย โดยการเลี้ยงอาหารข้าวหวาน และไหว้บูชาด้วยเครื่องขันห้าทุกวันพระ ขันผีฟ้าจะเป็นเหมือนครูที่ผู้เป็นผีฟ้าจะต้องให้ความเคารพบูชา ทั้งยังมีข้อห้ามที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอีกด้วย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือขันผีฟ้าจะต้องถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น แม้จะไม่มีการออกไปรักษาผู้ไข้ผู้เจ็บเหมือนเช่นสมัยก่อนแล้วก็ตาม แต่ครอบครัวใดที่ถือขันผีฟ้าก็ยังคงต้องสืบต่อความเป็นผีฟ้าให้แก่ลูกหลาน ส่วนปอบผีฟ้านั้นเกิดขึ้นจากกรณีที่คนรับขันผีฟ้ามาแล้วไม่สามารถดูแลขันได้ หรือประพฤติผิดในข้อห้ามข้อปฏิบัติ คนคนนั้นก็จะกลายเป็นผีปอบ คุณแม่เล่าให้ฟังว่า คนที่เป็นปอบผีฟ้าจะถูกผีปอบกินอวัยวะภายในจนหมดสิ้น จากนั้นปอบผีฟ้าก็จะอาศัยร่างคนคนนั้นในการหาอยู่หากิน โดยมากแล้วปอบผีฟ้าจะกินของสดไม่ใช่ของเน่า ว่ากันว่าคนที่เป็นปอบผีฟ้าเนี่ยจะชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร และจะไม่มีแววตา คุณแม่เล่าเรื่องราวความเป็นมาของการรับเอาขันผีฟ้าเข้ามาในครอบครัวของเราเป็นครั้งแรกว่า คุณยายทวดของเข็มเกิดในครอบครัวของชาวนาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท ตอนที่คุณยายทวดเกิดนั้น คนที่ทำคลอดให้ก็คือหมอตำแย ซึ่งเมื่อคุณยายทวดคลอดออกมานั้นหมอตำแยคิดว่าคุณทวดจะไม่รอดแล้ว เพราะคุณยายทวดตัวเล็กมาก และการหายใจก็ไม่ปกติ แต่คุณยายทวดก็รอดชีวิตมาได้ สิ่งที่ตามมาก็คือคุณยายทวดเป็นเด็กที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง เรียกได้ว่าสามวันดีสี่วันไข้ เคยป่วยหนักแบบล้มหมอนนอนเสื่อรอวันตาย แต่พ่อของคุณยายทวดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พยายามหาหนทางรักษาลูก โดยท่านเดินทางไปหาหมอที่เขาว่าดี หมอที่เขาว่าเก่งตามหมู่บ้านต่างๆ แต่ก็ไม่มีหมอคนใดที่จะรักษาคุณยายทวดได้เลย กระทั่งมีคนแนะนำให้พาคุณยายทวดไปรักษากับผีฟ้า พ่อของคุณยายทวดก็พาคุณยายทวดไปรักษา ครั้งแรกที่กลับมาคุณยายทวดก็อาการดีขึ้น แต่พอผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม พ่อของคุณยายทวดก็พาคุณยายทวดไปหาผีฟ้าอีก เป็นอย่างนี้อยู่ สามสี่ รอบ ครั้งสุดท้ายผีฟ้าจึงแนะนำว่า เมื่อคุณยายทวดอายุครบสิบห้าปีให้มารับขันผีฟ้า จึงจะหายจากอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง ผีฟ้าทำพิธีกรรมต่างๆให้เหมือนเป็นการบูชาและบอกกล่าวผีฟ้าว่า ถ้าอายุครบสิบห้าปีจะให้คุณยายทวดมารับขันผีฟ้า หลังจากนั้นคุณยายทวดก็เจ็บป่วยน้อยลง และถึงแม้จะป่วยก็เป็นอาการป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อเหมือนเดิม กระทั่งคุณยายทวดอายุครบสิบห้าปี เวลาผ่านไปเกือบเดือน พ่อของคุณยายทวดก็ยังไม่ได้พาคุณยายทวดไปหาผีฟ้าเพื่อไปรับขันตามที่ได้รับปากไว้ คุณยายทวดเกิดล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนครั้งสมัยเป็นเด็ก ไม่ว่าจะพาไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หาย มิหนำซ้ำ อาการของคุณยายทวดกลับทรุดหนักลงเรื่อยๆ จนร่างกายซูบผอม เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก คืนหนึ่ง พ่อของคุณยายทวดฝันว่า มีผู้หญิงแก่ๆมาบอกว่าไปสัญญาอะไรกับใครไว้ให้ไปทำตามสัญญา ไม่เช่นนั้นจะมาเอาชีวิตของคุณยายทวดไป พ่อของคุณยายทวดจึงจำได้ว่าต้องพาคุณยายทวดไปรับขันผีฟ้า เป็นที่น่าอัศจรรย์มาก หลังเสร็จพิธีกรรมรับขันผีฟ้ามาแล้ว คุณยายทวดก็หายป่วยทันที และเปลี่ยนจากคนที่สุขภาพร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วยออดแอด กลายเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้อีกเลย มิหนำซ้ำยังต้องมาทำหน้าที่รักษาคนที่เจ็บป่วยอีกด้วย และแน่นอนว่า สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้น คือคุณยายทวดต้องเลี้ยงขันผีฟ้าทุกวันพระ ถือศีลห้า อีกทั้งต้องปฏิบัติตามข้อห้ามสามข้ออย่างเคร่งครัด คือหนึ่งต้องให้ความเคารพและกตัญญูต่อบิดามารดา ห้ามดุด่าว่ากล่าวบิดามารดา สอง ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น และห้ามลอดผ่านของต่ำ นอกจากนี้แล้ว เมื่อมีทายาทก็ต้องส่งต่อขันผีฟ้าให้แก่ทายาทสืบไป ทุกข้อที่กล่าวมานี้ คุณยายทวดทำได้เป็นอย่างดี ไม่มีขาดตกบกพร่อง คุณยายทวดได้ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยากับคุณตาทวด จนมีลูกด้วยกันสิบคน เป็นผู้หญิงสามคนและเป็นผู้ชายเจ็ดคน ลูกคนแรกถึงคนที่สามเป็นลูกชาย คนที่สี่เป็นลูกสาว แต่คนที่สี่ตายตอนคลอด เห็นคุณยายบอกว่าสายรกพันคอ คลอดออกมาแล้วก็ตายเลย คนที่ห้าก็เป็นผู้หญิง ชื่อว่ายายกำไล คนที่หกถึงแปดเป็นผู้ชาย คนที่เก้าเป็นคุณยายของเข็มเอง ส่วนคนที่สิบคนสุดท้ายก็เป็นผู้ชาย ดังนั้นคนที่มีโอกาสจะสืบทอดขันผีฟ้าต่อจากคุณยายทวด ก็คือยายกำไลและคุณยายของเข็ม แต่ด้วยเหตุที่ยายกำไลเกิดมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่คุณยายทวดของเข็มท่านป่วยบ่อย จึงทำให้คนที่จะต้องรับขันผีฟ้าต่อจากคุณยายทวด ก็คือคุณยายของเข็ม และแน่นอนว่า คนที่จะรับขันผีฟ้าต่อจากคุณยายของเข็ม ก็คือทายาทของคุณยายที่เป็นผู้หญิง เข็มก็เคยสงสัยว่า หากคนที่รับขันผีฟ้ามาไม่มีทายาท หรือลูกเป็นผู้หญิงแล้วจะทำยังไง เข็มได้รับคำตอบจากคุณแม่ว่า ก็ต้องหาคนอื่นมารับแทน เหมือนผีฟ้าคนที่รักษาคุณยายทวดของเข็มนั่นเอง คุณยายของเข็มรับขันผีฟ้ามาจากคุณยายทวด ตอนที่คุณยายอายุได้สิบห้าปี ซึ่งเข็มเองไม่รู้ว่าทำไมต้องอายุสิบห้าปี เข็มถามคุณแม่ คุณแม่ก็ให้คำตอบไม่ได้ เมื่อคุณยายอายุสิบเจ็ดปี ก็ได้แต่งงานกับคุณตา เข็มต้องบอกก่อนว่า คนสมัยก่อนแต่งงานกันเร็วกว่าคนสมัยนี้มาก อายุ สิบหก สิบเจ็ด ก็ออกเรือนมีครอบครัวกันแล้ว คุณยายกับคุณตามีลูกห้าคน คนโตเป็นผู้ชายเพียงคนเดียว ส่วนคนที่สองถึงคนที่ห้าเป็นผู้หญิงทั้งหมด คุณแม่ของเข็มเป็นลูกคนที่สี่ คุณแม่เล่าว่า สมัยก่อนที่คุณแม่ยังเด็ก เรียนอยู่ประมาณป สาม ป สี่ คุณแม่ก็เคยเห็นคุณยายรำผีฟ้ารักษาคนป่วยเช่นกัน แต่ไม่บ่อยนัก มีอยู่วันหนึ่ง คุณยายได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของการรับขันผีฟ้าให้ลูกฟัง แล้วคุณยายก็ถามว่า ใครจะเป็นคนรับขันต่อจากคุณยาย ลูกสาวทั้งสี่คนไม่มีใครอาสาที่จะรับขันผีฟ้า ด้วยเพราะเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ แต่สำหรับคุณแม่ของเข็มนั้น คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่ไม่อยากให้ลูกต้องมารับขันต่อ ไม่อยากเป็นภาระให้กับลูก เข็มต้องบอกก่อนว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าค่านิยมของสังคมไทยเราอย่างหนึ่งก็คือ ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ดังนั้นการรับขันผีฟ้าสืบทอดต่อกันมาของครอบครัวเข็ม เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษอีกอย่างหนึ่ง เพราะในสมัยนั้น หากคุณยายทวดไม่รับขันผีฟ้า คุณยายทวดอาจจะไม่มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่จนมีลูกมีหลาน และมีเหลนเป็นพวกเราในวันนี้ แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ความผูกพันกับความเชื่อที่ถูกส่งต่อมันย่อมลดน้อยลง ซึ่งลูกๆของคุณยายก็คงจะคิดไม่ต่างกันว่า เรามีวิธีแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษได้ด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่การรับขันผีฟ้า จึงไม่แปลกที่จะไม่มีใครอยากรับขันผีฟ้าต่อจากคุณยาย คุณยายเองก็คงจะเข้าใจดี จึงไม่คาดคั้นเอาคำตอบจากลูกๆในตอนนั้น กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งป้าสายหยุดซึ่งเป็นพี่สาวคนโตเป็นลูกคนที่สองของบ้านได้เข้ามาบอกคุณยายว่าจะเป็นคนรับเอาขันผีฟ้าต่อจากคุณยายเอง ป้าสายหยุดไปปลูกกระท่อมอยู่ที่ปลายทุ่งนา ไม่สุงสิงกับใคร ซึ่งผิดแปลกจากนิสัยโดยปกติของป้าสายหยุดมาก คุณแม่เล่าว่าปกติแล้วป้าสายหยุดจะเป็นคนน่ารัก รักน้องๆมาก มีอะไรก็จะให้น้องก่อน เป็นพี่สาวที่ยอมเสียสละได้ทุกอย่างเพื่อพี่น้อง แม้กระทั่งเรื่องการเรียนป้าสายหยุดเป็นคนฉลาดหัวดีแต่เรียนจบแค่ชั้นป หก ก็ออกมาช่วยคุณตาคุณยายทำงานรับจ้างเพื่อหาเงินส่งให้น้องๆได้เรียนสูงๆ ตั้งแต่ที่ป้าสายหยุดย้ายไปปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่คนเดียว ป้าสายหยุดก็ไม่เคยแวะเวียนมาที่บ้านเลย มีบ้างก็แค่เอาผักปลาที่หาได้มาให้พ่อแม่พี่น้อง เมื่อถึงวันที่คุณยายต้องทำพิธีส่งต่อขันผีฟ้าให้กับป้าสายหยุด คุณแม่บอกว่า ลูกๆคนอื่นๆไม่มีใครอยู่บ้านเลย ทุกคนไปเรียนหนังสือกันหมด จึงไม่มีใครเห็นพิธีกรรมดังกล่าว หลังจากที่คุณยายส่งต่อขันผีฟ้าให้กับป้าสายหยุดแล้ว ป้าสายหยุดก็นำขันผีฟ้าไว้ที่กระท่อมปลายนาด้วย และป้าสายหยุดก็ทำหน้าที่บูชาขันผีฟ้าแทนคุณยาย ป้าสายหยุดใช้ชีวิตอยู่ที่กระท่อมปลายนาเพียงคนเดียว โดยไม่คิดที่จะมีครอบครัว แม้ว่าคุณตาคุณยายจะแนะนำให้รู้จักกับคนดีขยันทำมาหากิน ป้าสายหยุดก็ไม่สนใจ แต่คุณตาคุณยายก็ไม่ได้บังคับป้าสายหยุด ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะการมีครอบครัวของคนสมัยก่อนนั้นขึ้นอยู่กับพ่อแม่เป็นคนเลือกให้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของชายหญิง แม้ว่าจะมีความรักความชอบต่อกัน แต่ถ้าพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วย ก็ย่อมกลายเป็นรักที่ไม่สมหวัง เหมือนอย่างกรณีของลุงโต พี่ชายของคุณแม่ที่มีความรักใคร่ชอบพอกันอยู่แล้ว แต่คุณตาคุณยายไม่ชอบจึงต้องเลิกรากันไป แล้วลุงโตต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณตาคุณยายเลือกให้ สำหรับคุณแม่ของเข็มโชคดีที่คุณพ่อของเข็มเป็นคนที่คุณตาคุณยายถูกชะตาด้วย จึงทำให้ได้แต่งงานกัน ผ่านมาประมาณเกือบสิบปี คุณแม่ของเข็มก็ไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งอยู่จังหวัดอื่น ตลอดเวลาที่ไปเรียนในมหาวิทยาลัยนั้น คุณแม่ไม่เคยได้กลับบ้านเลย ได้แต่เขียนจดหมายส่งข่าวถึงทางบ้านเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง คุณแม่ได้รับข่าวจากโทรเลขจากลุงโตว่าคุณยายป่วยหนัก ทำให้คุณแม่รีบกลับบ้าน ตอนนั้นคุณแม่เรียนอยู่ปีสาม ซึ่งใกล้จะเรียนจบแล้ว เมื่อคุณแม่กลับไปถึงบ้าน ปรากฏว่าคุณยายเสียแล้ว คุณแม่จึงต้องอยู่ร่วมงานศพของคุณยายจนเสร็จ ในงานศพของคุณยาย คุณแม่สังเกตว่าไม่เห็นป้าสายหยุดมาร่วมงานเลยแม้แต่วันเดียว คุณแม่จึงไปถามลุงโต แล้วคุณแม่ก็ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณแม่ออกจากบ้านไปเรียน ลุงโตเล่าว่า หลังจากแม่ออกจากบ้านไปได้ไม่ถึงเดือน ป้าสายหยุดก็มาหาลุงโตที่บ้าน ป้าสายหยุดมาปรับทุกเรื่องที่รับขันผีฟ้ามาจากคุณยาย ป้าสายหยุดมาปรึกษาลุงโตว่าจะทำอย่างไรที่จะไม่ต้องส่งต่อให้ลูกหลานต่อไป เพราะป้าสายหยุดรู้ดีว่าไม่มีใครอยากรับขันผีฟ้าต่อแน่นอน อันที่จริงขันผีฟ้าก็ไม่ได้เป็นบรรพบุรุษของเรา แต่เป็นเหมือนผู้มีพระคุณต่อคุณยายทวด ก็ไม่แปลกอะไรที่ลูกหลานจะไม่ได้รู้สึกถึงความผูกพัน ป้าสายหยุดมองว่าครอบครัวเราก็ตอบแทนบุญคุณผีฟ้ามามากแล้ว ทำอย่างไรจึงจะสามารถหยุดวัฏจักรนี้ได้ ลุงโตก็ได้แต่ปลอบใจป้าสายหยุดว่า บรรพบุรุษทำมายังไงก็ทำไปเถอะ แล้วป้าสายหยุดก็กลับไป ลุงโตรู้ดีว่าป้าสายหยุดยังคงพยายามหาคำตอบนั้น แต่เมื่อไม่มีใครให้คำตอบได้ ป้าสายหยุดก็ต้องหาทางออกด้วยตัวเอง ป้าสายหยุดแยกตัวออกจากสังคมโดยสิ้นเชิง ไม่พบปะพูดคุยกับใคร ไม่มีการเอาผักเอาปลาไปให้ที่บ้านคุณตาคุณยายเหมือนเดิม พวกพี่น้องต่างก็พากันเป็นห่วง จึงไปหาป้าสายหยุดที่กระท่อมปลายนา สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือ ป้าสายหยุดผอมซูบ ร่างกายแห้งเหี่ยวเหมือนคนแก่ ลุงโตบอกว่าป้าสายหยุดดูแก่กว่าคุณยายเสียอีก เมื่อเห็นอย่างนั้นก็ไม่มีใครกล้าเรียกหรือพูดคุยกับป้าสายหยุด ต่างก็พากันรีบกลับบ้านไปเล่าให้คุณตาคุณยายฟัง คุณตาคุณยายก็พากันไปที่กระท่อมปลายนาเพื่อไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง คุณยายร้องห่มร้องไห้กลับเข้าบ้านมาพร้อมคุณตา คุณตาบอกพวกลูกๆว่าป้าสายหยุดกลายเป็นผีปอบไปแล้ว คุณตาเล่าว่า เมื่อไปถึงที่กระท่อมปลายนา คุณตาคุณยายเห็นป้าสายหยุดนั่งหันหลังให้ คุณยายจึงตะโกนเรียกป้าสายหยุด ป้าสายหยุดหันหน้ามาแต่ไม่ยอมเดินออกมาหาคุณตาคุณยาย พอเห็นผิดสังเกตจึงเดินอ้อมไปที่หลังบ้านฝั่งที่ป้าสายหยุดนั่งอยู่ ปรากฏว่าที่ข้างๆป้าสายหยุดนั่งนั้นมีซากตุ๊กแกตัวใหญ่ สภาพถูกควักไส้ควักพุงวางอยู่ คุณยายมองขึ้นไปสบตากับป้าสายหยุด พบว่าป้าสายหยุดไม่มีแววตา เพียงเท่านี้คุณยายก็รู้แล้วว่านั่นไม่ใช่ป้าสายหยุดลูกสาวของตัวเอง คุณยายจึงชวนคุณตากลับมาที่บ้าน ลุงโตเล่าต่อว่า มันสอดคล้องกับเรื่องราวที่ชาวบ้านในหมู่บ้านพูดกันว่ามีไก่ตายทุกวัน และพบว่าไก่ที่ตายนั้นเครื่องในหายไปหมด แสดงว่าต้องมีผีปอบเข้ามาในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนในครอบครัวของตัวเอง ลุงโตบอกว่าไม่นานนักผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาหาคุณตาคุณยาย บอกว่าให้พาป้าสายหยุดไปอยู่ที่อื่น เพราะชาวบ้านสงสัยว่าป้าสายหยุดเป็นผีปอบ เนื่องจากครอบครัวเราสืบเชื้อสายของผีฟ้า และป้าสายหยุดก็ยังแยกตัวออกจากสังคม ทำให้ชาวบ้านพุ่งเป้ามาที่ป้าสายหยุด คุณตาคุณยายพยายามไปหาหมอธรรมเพื่อมาช่วยแก้ไข หมอธรรมบอกว่าช่วยอะไรไม่ได้แล้วเพราะป้าสายหยุดตายไปแล้ว ตอนนี้วิญญาณที่อยู่ในร่างของป้าสายหยุดเป็นวิญญาณของปอบผีฟ้า หลังจากนั้นป้าสายหยุดก็หายตัวไป ไม่มีใครรู้ป้าสายหยุดไปอยู่ที่ไหน คุณแม่บอกว่าในงานศพของคุณยายเกิดเรื่องประหลาดขึ้น คือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี จู่ๆก็วิ่งเข้ามาร้องไห้หน้าโลงศพของคุณยาย เด็กผู้หญิงคนนั้นเรียกคุณยายว่าแม่ ทำให้ทุกคนตกใจมาก คุณตาจึงเข้าไปพูดคุยสอบถาม ปรากฏว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นอ้างตัวเป็นป้าสายหยุด คุณตาเชื่ออย่างสนิทใจ เพราะคุณตาถามคำถามอย่างหนึ่งกับเด็กผู้หญิงคนนั้น แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นตอบได้ คุณตาถามว่า ถ้าเป็นป้าสายหยุดจริงๆ บอกได้ไหมว่าป้าสายหยุดพูดอะไรกับคุณยายในวันที่รับขันผีฟ้า เด็กผู้หญิงคนนั้นร้องไห้โฮและบอกว่า ลูกหลานของเราจะไม่มีใครต้องมารับขันต่ออีก จะช่วยปลดบ่วงนี้เอง แล้วเด็กสาวคนนั้นก็ร้องไห้หนักขึ้น คุณตาเองก็น้ำตาไหลอาบสองแก้ม จากนั้นเด็กสาวคนนั้นก็เป็นลมล้มพับไป ชาวบ้านรีบเข้ามาช่วยกันปฐมพยาบาล แต่เมื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นฟื้นก็จำอะไรไม่ได้เลย นั่นเป็นเหตุการณ์ที่คนในครอบครัวของเรามั่นใจว่าป้าสายหยุดได้ตายจากพวกเราไปแล้วจริงๆ หลังเสร็จสิ้นงานศพคุณยายคุณตาพาลูกๆไปที่กระท่อมปลายนาของป้าสายหยุด คุณแม่บอกว่า ในกระท่อมมีกลิ่นสาบรุนแรงมาก ทุกคนเห็นพานขันผีฟ้ามีรอยไหม้ และข้างๆกันนั้นมีเศษผ้าถุงสภาพถูกไฟไหม้จนเกือบหมดผืนตากอยู่ คุณตาจึงสันนิษฐานว่า ป้าสายหยุด คงจะพยายามทำลายพานขันผีฟ้านั้นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องส่งต่อให้ลูกหลานอีกต่อไป ทุกวันนี้เข็มและคุณแม่ยังคงทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณของป้าสายหยุดในทุกๆวันพระ โดยหวังว่าบุญกุศลที่เราทำนั้นจะช่วยให้วิญญาณของป้าสายหยุดได้ไปสู่ยังภพภูมิที่ดี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ